เฮ้ย
ไปไหน
จะไปไหนครับ
เฮ้ยอ่ะโอ้ย เฮ้ย เฮ้ยกูเป็นไรเนี่ย อย่าปั่นกู เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ไหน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 เย็ดให้หีนะ เย็ดให้นะ
ดุ้งเลย
เย็ดให้หีสะดุ้งเลย
เออ
เป็นไงวะ
หีสะดุ้ง
มันเป็นไงมันเป็นไง เป็นไง มันเป็นไง มันเป็นไง
คอกูแห้ง
อะไร
ไหนเย็ด
อะไรพ่อพ่อกูแม่งเลย
เอ้ย
ลืมตา
เออ เอ้ย อย่า เอ้ย กูไม่ไหวแล้ว
ร้องเพลงร้องเพลงร้องเพลงกัน
ทำไมเนียงเนียง
นี่ยัง
สูบชาบอ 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 สูบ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  สูบชาบอสูบสูบ เสียบปลั๊กไง
ขี้ไหล โอ้โห
เกม
อืม
เป็นไงวะ
มันหมุนนะทำไมมันหมุนนะ
ไอ้เจฟไอ้คิมไปแล้วปะ
อะไรครับ
แจ้ว